สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอยากลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนะคะ สิ่งนี้เลยก็คือใบชะพูค่ะใบชะพูมีประโยชน์มากมายเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานำใบชะพูกับมะนาวนะคะ มาผสมกันเดี๋ยวเรานำใบชะพูมาแช่ในน้ำร้อนจัดค่ะ ฉีกใบชะพูเลยนะคะท่านผู้ชม ฉีกใบชะพูเป็น เล็กๆแบบนี้นะคะ ใบชะพู จะมีเส้นใยอาหารมากมายเลยนะคะ จะช่วยให้ ระบายได้ดีเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ชงไว้ทิ้งไว้ค่ะ หลังจากที่เรา ชงนะคะ แช่ใบชะพูทิ้งไว้ แล้วตักใบชะพูที่แช่ไว้นะคะ ออกไปเลยค่ะ กลิ่นของใบชะพูจะหอมมากเลย เหมือนชาเลยนะคะท่านผู้ชม หอมมาก หลังจากที่เรา นำใบ ชะพูออกแล้วนะคะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเอาออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ใช้ประมาณ1ลูกค่ะ มะนาวจะช่วยขับถ่ายได้ดีและมีประโยชน์ต่อผิวพรรณด้วยนะคะ จากนั้นท่านผู้ชมก็คนให้เข้ากันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถดื่มก่อนนอนได้เลยนะคะ ใบชะพูนะคะ แล้วก็มะนาว ตื่นเช้ามาท่านผู้ชมจะระบายได้ดี แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ ท่านผู้ชมลองใช้สูตรนี้ไปควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ช่วยให้สุขภาพดีด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ